เรียนท่านพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ท่านรองผู้บังคับการ ที่เคารพอย่างสูง กับผมพลเอกชัยวัฒน์ หัดกล้าในนามประธานกรรมการจัดการแข่งขัน ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายและทักษะทางการกีฬาของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจศรีสะเกษตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลามีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิด กีฬาภายในในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและกรุณากล่าวให้วาดและเปิด ดำเนินโครงการทดสอบสภาพทางร่างกายทักษะทางการกีฬาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจ ทีมงานแม่บ้านตำรวจจังหวัดศรีสะเกษ ข้าราชการตำรวจ ในสังกัด และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและทักษะทางการกีฬา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมฝ่ายดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาทุกท่านโดยเฉพาะท่าน รองชัยวัฒน์นะครับที่เป็น ผู้นำเป็นหัวหน้าในการดำเนินการทุกเรื่อง และข้าราชการตำรวจทุกท่าน ทุกสถานี ที่ได้ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เป็นซึ่งเป็นวิถีทางหนึ่ง ที่จะช่วยให้ข้าราชการตำรวจได้รับการพัฒนาคุณภาพ ทั้งด้านชีวิต อารมณ์ร่างกาย สติปัญญาและคุณธรรมนะครับ การแข่งขันกีฬาไม่ได้มุ่งหวังแค่ชัยชนะ เพื่อให้ได้รับรางวัลเท่านั้น หรือเพียงชื่อเสียงอย่างเดียว เป็นการมุ่งสร้าง ให้เป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง มีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะ และการให้อภัยกันระหว่างการแข่งขัน ผมหวังว่าการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จะสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย และทักษะการกีฬา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ณ บัดนี้ครับ
วิ่งร้อยเมตรหญิงนะครับ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับขอให้ไปรวมณจุดปล่อยตัวนะครับ
ออกมาแล้ว เอาไปที่สองโอ้โห
โอ้โหจวดเลย
โอ้จวดอีกทีเลย
โอ้จวดเลย
สีรัตนะ สีรัตนะ ใช่ไหมเราเบอร์สิบอ่ะ มาหลังมือ ออกมาแล้วโอ้เบียดลูกกันครับมาไปเบียดลูกกันจัดหน้ากันติดเราได้ยังไงครับเชื่อเหลืองอ่ะเอาละพี่น้องไม่ตรงลูกน้ำตาได้ยังไงดูด้วยครับท่าน โอ้โห
เทียบไผ่ไปเลยเด้อ
คนที่ล้มไปไม่เป็นไรครับเสียท่าเขาแล้ว โอ้โห
ดูแล บัญชาการน้องชายชื่อเอกครับ ผมไม่รู้ครับ
ก็เลยเรียงลำดับแบบนั้นนะครับ โทแล้วก็ค่อยเอกพอติดร้อยโท
นะครับเป็นการวิ่ง สี่คูณทั้งสี่ สี่จุดนะครับ
กรรมการผู้กับผู้ อ่านัก
ไปเลยครับไป
ออกไปแล้ว โอ้โห
โอ้ย เอาเลยนิดเดียว โอ้ยเอา มา ห้าร้อยเดียวครับผม
โอ้โห
เอาคนที่วิ่ง